โอ้ วันนี้สวดพิเศษนะวันนี้ ถือว่าได้ทำบุญก่อนจะขึ้นเดือนมีนาคมเนาะ วันมาฆบูชา เราก็สวดกัน3 วันเลยเนาะ อาเฮียตือก็จะไปฮ่องกงเนาะ บางคนก็เดินทางนะ ได้ยินข่าวหลายๆคนเนาะ ได้อยู่รอดปลอดภัยถึงทุกวันนี้ ด้วยพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณนูคุณแมว ไม่ว่าจะเป็นอาเฮียตือ หรือจะเป็นร้านเอี่ยมโลหะ หรือจะเป็นพี่ไก่ก็แล้วแต่นะ แสดงว่าคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มีจริงๆนะท่านทั้งหลาย เป็นแค่เพียงบทสวดมนต์นะ บทสวดมนต์ที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ร่ำเรียนเขียนต่อๆมา เราก็ยังมีทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยได้ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็อาศัยบุญนะ อาศัยพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณด้วย อาศัยผู้มีบุญด้วย เราก็มีบุญด้วยท่านทั้งหลาย เราก็เลยอยู่รอดปลอดภัยถึงทุกวันนี้ เราก็นั่งกำหนดไปเนาะ มันจะฟุ้งซ่านออกไปบ้างก็ไม่เป็นไร แต่เราก็ให้มีสติกำหนดอยู่พุทโธ หรือให้มีสติกำลังฟังเสียงอยู่ เป็นการบังคับกัน บังคับให้มันรู้สึกตัว รู้ตัว รู้พร้อมอยู่ในใจของเรา ไม่ให้จิตมันออกข้างนอกมากจนเกินไป ธรรมดาเราก็ปล่อยใจออกมาเยอะแล้ว วันนี้เราก็ปล่อยแต่ไม่ได้ปล่อยมาก ให้เป็นธรรมชาตินะ ไม่ต้องบังคับ หายใจเข้าหายใจออกก็ให้มันจะยาวจะสั้นก็ให้มันอยู่ในความพอดี ให้สบายสบาย รู้สึกได้ว่าการนั่งสมาธินั้นสบาย การที่เรานั่งหลับตาก็รู้สึกสบาย เมื่อกี้หลวงพี่นั่งสวดมนต์หลับตาสวดตั้งแต่บทสรรเสริญพระพุทธเจ้าก่อนที่จะมาสวดมนต์ 7 ตำนาน 12 ตำนานนะ รู้สึกได้ว่าเหมือนเรานั่งอยู่คนเดียวนะทั้งหลาย ขนาดนั่งอยู่หลายๆคนนะ ยังรู้สึกว่านั่งอยู่คนเดียวนะ ใจเรามันฝึกได้ขนาดนั้นทั้งหลาย ฉะนั้นถือว่าเราได้มาสั่งสมบุญนะ ถ้าเวลาเราจวนเจียนขึ้นมา เวลาใกล้จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะ บุญมันทำไม่ได้ท่านทั้งหลายนะ เราจะมาสวดมนต์ก็สวดถูกบ้างผิดบ้าง จะมาใส่บาตรก็ไม่ทันแล้วท่านทั้งหลาย จะไปพระป่ากฐินก็ไม่ทันแล้ว ไปนอนอยู่บนเตียงลูกหลาน มาบอกบุญให้อนุโมทนาก็อนุโมทนา ไม่อนุโมทนาบ้าง หลวงพี่ก็ไปเยี่ยมมาหลายๆที่นะ เมื่อวานเมื่อก่อนก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล ราชพิพัฒน์เนาะอยู่ที่สาย3นะ แล้วก็หลายๆที่ที่หลวงพี่ไปนะโรงพยาบาลจุฬาก็ไปหลายครั้ง โรงพยาบาลราชพิพัฒน์เมื่อวานนี้ แม้แต่บ้านคนก็ไปนะ ไปมาหลายที่หลายแห่ง โรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลกลางใกล้ๆก็ไป บางคนไปแล้วก็ฟังพระรู้เรื่องเข้าใจแล้วก็สิ้นใจก็มีหลวงพี่ก็เคยเห็นมาแล้ว แม้แต่สิ้นใจไปแล้วได้ไปอยู่บนสวรรค์ก็ยังมาส่งข่าวให้ทราบนะ ที่โรงพยาบาลกลางนะ มีญาติธรรมหลวงพี่ก็บวชใหม่ๆบวชได้พรรษา2พรรษามีคนนิมนต์ไป พอนิมนต์ไปก็เขาก็ไม่เข้าวัดนะโยมผู้ชาย ไม่รู้จักชื่อจำไม่ได้ คุณแต่งมั้งนิมนต์ไป10 กว่าปีแล้ว หลวงพี่ก็ไปรับสังฆทานไปสวดมนต์ด้วยความปรารถนาดีด้วยความเมตตาต่อเขานะ วันต่อมาเขาก็สิ้นชีวิตเขาก็เสีย พอเสียเสร็จลูกๆก็เสียใจ แต่เมื่อลูกหลับไปแล้วก็มาเข้าฝันลูกว่า ลูกเอ้ยพ่อไปสบายแล้วว่างั้น พ่อไปสบายแล้วตอนนี้พ่ออยู่บนสวรรค์นี่มาบอกลูกทางความฝันนะ ลูกก็เลยถามพ่อว่าพ่อไปทำอะไรทำไมพ่อไปสวรรค์ได้ ปกติพ่อก็ไม่ได้เข้าวัดเท่าไหร่นะ วันนั้นพ่อได้ถวายจีวร ได้ฟังเสียงพระสวดมนต์ ได้เห็นหน้าพระ ความรู้สึกอันนั้น ภาพอันนั้นมันติดตาท่านทั้งหลาย ก็เลยทำให้ได้อยู่บนสวงสวรรค์ทันทีที่ จิตออกจากร่างกายจิตนั้นก็ไปอยู่บนสวรรค์ทันทีนะเพราะว่านึกถึงภาพบุญท่านทั้งหลาย แต่ว่าใน100 คนใน1 ใน 100ก็ดี1 ใน 1000ก็ดี1 ใน 10,000 คน1 ในล้านล้านคนท่านทั้งหลาย เราคิดว่าเราจะเป็นผู้โชคดีเช่นนั้นเลย เราคิดว่าเราจะเป็นผู้โชคดี ที่จะนิมนต์พระพระอาจจะไม่อยู่ก็ได้ท่านทั้งหลายพระอาจจะไม่อยู่อาจจะติดนิมนต์ หรือตอนนั้นทุกขเวทนามันกล้ามากมันเบียดเบียนเราทั้งเจ็บ อย่างอาจารย์นาคหลวงพ่อนาคที่กุฏิแห่งนี้เป็นพระอาจารย์หลวงพี่ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แหวนสุจินโนนะ เคยไปเยี่ยมท่านไปอุปถากท่าน ท่านอายุ68 ปีนะเข้าโรงพยาบาล เพียง15 วันท่านทั้งหลายท่านก็สิ้นชีวิต ขนาดท่านบำเพ็ญบุญ ประพฤติปฏิบัติภาวนาเป็นสาธมิกบวชก่อนหลวงปู่ก้านไม่กี่พรรษา ไปอยู่วัดป่าเป็นครูบาอาจารย์รูปหนึ่ง ลูกศิษย์หลวงปู่แหวนสุจินโนนะ ตอนนี้ท่านเป็นมะเร็งนะท่านปวดไปทั่วร่างกายนะ ท่านก็บอกให้หลวงพี่เป็นสามเณรนวดให้หน่อยก็นวดท่านนวดขาบ้างนวดแขนบ้าง ธรรมดาท่านไม่เคยใช้ให้หลวงพี่นวดให้นะแต่นี้ก็ให้นวดให้ ได้ยินเสียงท่านร้องบ้างครวญครางบ้างแต่ก็ท่านร้องท่านพูดออกมาด้วยความเจ็บเพราะมะเร็งมันกินกระดูกท่านทั้งหลาย กินกระดูกนะแต่โชคดีมาท่านได้ ฟังเทศน์ฟังธรรมได้ประพฤติภาวนาปฏิบัติ ฝึกจิตฝึกใจของเราให้มัน เข้มแข็งให้มันมีที่พึ่งให้มีสรณะเป็นสรณะมีที่พึ่ง ก็เลยแม้จะเวทนาหรือความทุกข์ความเจ็บปวดมันจะมากมายขนาดไหน ก็พอทนได้พอทุเลาได้เพราะเราได้ฝึกได้หัดมา พุทโธเราก็ทำมาบุญกุศลเราก็ทำมาใจเราก็ได้ฝึกมาเหมือนที่เราได้ฝึกณตอนนี้ณบัดนาวนี้นะ มันก็เป็นอุปนิสัยเป็นบุญส่งเสริมให้เราเป็นผู้เข้มแข็งพระอาจารย์นาคก็เป็นผู้เข้มแข็ง ท่านก็ละสังขาร เป็นผู้งามในการละสังขารพูดง่ายๆ ถ้าใครได้ประพฤติปฏิบัติรักษาใจตัวเองไว้ดีมีที่พึ่งทางใจ เวลาที่จะสิ้นใจเวลาที่ป่วยไข้ไม่สบายก็จะไม่ทรมานจนเกินไปเพราะว่าใจมันมีที่พึ่งท่านทั้งหลาย มันมีที่พึ่งนะ อันนี้เป็นประสบการณ์หลวงพี่นะหลวงพี่เคยเป็นโควิด เดลต้านะสมัย รุ่นที่2เนาะหลวงพี่เป็นรุ่น2นะ ไม่รู้ใครเป็นรุ่นแรกหน้าที่นี้นะ มีรุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น4ไปเลยนะแต่หลวงพี่ก็เป็นรุ่นที่2นะรุ่นโควิดนะโควิดเดลต้า อันนี้เล่าให้ฟังนะตอนนั้นหลวงพี่ก็นอนมันไม่มีแรงนะทั้งหลายเป็นแรกๆกักตัว28วันนะ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลสงฆ์ก็ หมอก็ให้มานอนที่วัดแล้วก็คอยตรวจชีพจร ความดันส่งไปให้หมอรายงานหมอทุกวัน ถือว่ามารักษาตัวที่กุฏิ สุนทรจิตวัดสัมพันธวงศ์เพราะว่าที่โรงพยาบาลสงฆ์มันไม่มีที่ให้อยู่ แต่รู้สึกเลยว่าหลวงพี่ไม่มีเรี่ยวแรงเลยนะแรงก็หาย จมูกก็ไม่ได้กลิ่นนะเดินขึ้นชั้น1ไปถึงชั้นที่3นะ ยังหมดแรงกันนะซักผ้ายังไม่สะอาดท่านทั้งหลาย มันหมดแรงขนาดนั้นนะ ช่วงนั้นมีโยมพี่น้อย มาคอยดูแลหาอาหารมาให้ พระรูปอื่นที่วัดเขาไม่ได้ดูแลนะเขากลัวเขาเอาอาหารมาวางแล้วก็วิ่งหนีเลยยังเราเป็นผีนะ เราน่ากลัวขนาดนั้นนะ แต่ก็ยังจำโยมพี่น้อยได้แกก็ไม่รังเกียจแกก็มา ทำความสะอาดมาเอาอาหารมาให้ยังนึกถึงน้ำใจของเพื่อนอยู่ ก็เลย แต่ว่าตอนนั้นหลวงพี่ก็นอนอยู่ เอ๊ะก็เลยคิดในใจว่าเอ๊ะนี่เราไม่มีแรงขนาดนี้เราเลยนะแต่เราไม่ได้บอกใครนะ กะว่าถ้าเป็นอะไรคงจะไปเงียบๆคนเดียวนะ เรี่ยวแรงไม่ค่อยมีมันหมดเรี่ยวแรงไปนอนอยู่คนเดียวอยู่ชั้น3นะห้องเจ้าอั๋นอยู่นะเพราะว่านอนชั้น2ชั้น1ก็กลัวคนอื่นเขาจะติดเชื้อด้วย ตอนนั้นมันยังร้ายแรงอยู่ ก็นอนอยู่คนเดียว แรงก็ไม่ค่อยมีท่านทั้งหลาย ก็เหมือนว่าตัวเองจะไม่รอดนะคิดในใจนะ คิดในใจนะ ก็เลย พอมันเป็นอย่างนั้นก็เลยนึกถึงเพราะเราเคยได้ฝึกใจมาท่านทั้งหลายได้อุปถากพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ตั้งแต่อาจารย์แดง ตั้งแต่ หลวงพ่อนาคอาจารย์แดงหรือหลวงปู่ก้านก็แล้วแต่ โอ้ตอนนั้นยังไม่รู้จักหลวงปู่ก้านนะ อุปถากครูบาอาจารย์ได้สร้างเจดีย์สร้างศาลา ทำวัดสวดมนต์ไปปักกฎในป่าในเขา ดูแลพ่อแม่บิดามารดาดูแลญาติโยมมีเมตตาต่อเขา เรานึกไปยังไงก็มีแต่ความดีท่านทั้งหลาย ตอนที่เราที่นอนนะ นึกไปก็มีแต่ความดีตอนนั้นที่เรากำลังป่วยไข้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่มันจะฟุ้งซ่านนะท่านทั้งหลายโอกาสที่เราจะใจเราจะฟุ้งซ่านคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำให้ตัวเองน้อยอกน้อยใจ แต่หลวงพี่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ นึกไปก็นึกถึงบุรีรัมย์ก็นึกถึงเราเคยสร้างพระเจดีย์ นึกถึงภาพที่เรา พาญาติโยมสร้างพระเจดีย์ นึกถึงเรานั่งรถทัวร์ สร้างเจดีย์ 1,500,000 บาทพ.ศ. 2562 พอเรียนบาลีเสร็จตอนนั้นเรียนกำลังเรียน ปริญญา9ประโยคยังสอบไม่ผ่าน ตอนสร้างพระเจดีย์ ทุกวันเรียนหนังสือเสร็จประมาณอาทิตย์ละครั้งหลวงพี่ก็จะไปนั่งรถเมล์ นั่งรถแท็กซี่หรือรถทัวร์ไปขึ้นรถที่นครชัยแอร์ มีโยมไปส่งบ้างไม่มีบ้างก็ไปเอง เสร็จแล้วเราก็ นั่งรถทัวร์ต่อจากนั้น แล้วก็ไปลงที่ ขนส่งที่บุรีรัมย์นะ ป้านวลกับลุงชัยก็มารับเสร็จก็ แวะเบิกเงินเสร็จก็ไปที่ วัดหนองคกไปดูงานพระเจดีย์ว่าถึงไหนแล้ว ก็นึกแต่งานนั้นทั้งหลายนะ นึกถึงที่เราไปออกแบบเราไปทำ นึกถึงป้านวลไปเบิกเงินถือเงินเพื่อเลอพระราไม่ดูตาม้าตาเรือนะ ไม่รู้จะหายไม่หายไม่รู้นะคงเกิดมาคงไม่เคยเบิกเงินทีละแสนสองแสนนะเราก็นึกภาพมันก็เป็นภาพที่บุญเป็นบุญนะทั้งหลาย นึกแล้วก็จำได้โอ้โยมป้านวลนี่เบิกเงินไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะ เบิกเงินก็ดึงมา100,000แกไม่ได้สนใจชาวบ้านนะขโมยไม่ขโมยแกไม่สนใจนะ แล้วก็ไปจ่ายเงินช่างไปดูงาน ตั้งแต่เริ่มถม ที่ดินทั้งหลาย หลายคนคงจะเคยไปที่บุรีรัมย์นะ เริ่มถมเริ่มออกแบบหลวงพี่ก็เป็นคนดีไซเนอร์เองนะ จบสถาปนิกมานะไม่ได้สถาปนิกนะนึกเอา ตรงไหนงามๆก็จำมาแล้วก็ไปบอกช่างให้ทำอย่างนั้นนะทำอย่างนี้นะ ขนาดเจดีย์ไม่มียอดมันยังมียอดท่านทั้งหลาย เขาถวายยอดมาหลวงพี่ก็ให้ช่างปีนไปเสียบยอดให้เรียบร้อยมันจะได้ครบทุกกระบวนความโยมเขาจะได้ อนุโมทนากับเราด้วย ที่ตั้งชื่อพระเจดีย์ทีแรกหลวงพี่จะตั้งชื่อเป็นชื่อของโยมผู้ที่บริจาคมากกว่าเพื่อน มีโยมคนหนึ่งอยู่ที่ เสนาวังหินนะอยู่ที่แถว วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะแกบอกว่า ถ้าหลวงพี่ตั้งชื่อเจดีย์เป็นชื่อใครสักคนหนึ่งนะโยมจะให้หลวงพี่500 บาทแล้วนะหลวงพี่คิดในใจเอาตายแล้วเจดีย์มันจะไม่เสร็จทั้งแบบเนี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราตั้งชื่อใหม่ดีกว่าก็ได้ชื่อเจดีย์ว่าพระเจดีย์ปัญญาวชิโรศรีบุรีรมย์นะ เป็นชื่อพระนี่แหละชื่อพระมหาพรัตน์นี่แหละนะ มันยังถูกใจคนอื่นเขา ทุกคนมาทำบุญ ก็ชื่อว่ามาทำบุญสร้างเจดีย์กับหลวงพี่มหาไพรัชนี่แหละ ดีที่สุดแล้วไปตั้งชื่อใครสักคนหนึ่งงานเข้าแน่ๆเลย ครูว่าจะให้พระ500นะ พระก็เลยโอ๊ยทำให้เขาเสียศรัทธานะไม่ได้ห่วงว่าจะให้500ห่วงว่ามันจะเสียศรัทธาก็เลยทางนั้นเราก็ตั้งชื่อเราดีกว่า ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะชื่อว่าอะไรนะเจดีย์ก็ไม่เคยสร้างเกิดมาก็เลยตั้งเป็นพระเจดีย์ปัญญาวชิโรศรีบุรีรมย์นะ นั่นแหละที่เล่าให้ฟังคือว่า เวลาที่เราจวนเจียนป่วยไข้ไม่สบายกำลังจิตมันอ่อนลง แทนที่ว่ามันจะนึกถึงเรื่องที่มันเศร้าหมองท่านทั้งหลาย แต่เพราะความที่เราเคยได้ทำบุญมาเยอะพูดง่ายๆซะ ไม่ได้ทำทีละล้าน2 ล้านนะแต่ว่าทำเรื่อยๆหลวงพี่นะ นึกถึงบุรีรัมย์ก็เจดีย์ศาลา ศาลายังไม่เสร็จก็เริ่มทำเอง นึกถึงอาจารย์แดงก็ไปอุปถากดูแลท่านเทกระโถนถูพื้น นึกถึงพ่อแม่ก็คอยดูแลท่านคอยดูแลว่าท่านเป็นอะไรยังไงบ้าง นึกถึงน้องชายก็ดูแลทำหน้าที่พี่ชายพระพี่ชายอยู่ นึกถึงญาติโยมนึกถึงวัดถึงวา นึกถึงเราก็ไม่ได้มีอะไรให้ห่วงนะแต่ว่านึกถึงว่ามันเป็นบุญที่เราเคยทำไว้ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง ตรงนั้นนิดตรงนั้นหน่อย เอาไปเอามาก็เป็นบุญไปหมดท่านทั้งหลาย ก็เลยทำให้รู้สึกอุ่นใจนะก็คิดในใจว่าเอาแล้วว่า ถ้าเราสิ้นใจไปตอนนี้นะเราคงจะได้ไปเกิดในสุคติภูมิแน่ๆคิดในใจเพราะเราไม่ได้สร้างบาปเอาไว้ศีลก็รักษาไว้ดี ทำไว้ดี คิดในใจนะตอนนั้นนะปี64ถ้าจำไม่ผิดเนาะ แต่ว่าท้ายสุดแล้วมันก็ หายได้ จนมาถึงทุกวันนี้ไม่งั้นเราก็ไม่รู้จักกันนะ ไม่งั้นไม่รู้จักอาเฮียตือไม่รู้จักคุณนูคุณแมวนะ คงจะไม่มีใครเอาอะไรไปห้อยที่คอให้นะคงไม่รู้จักนะ ไม่มีลูกศิษย์หลวงปู่ก้านไม่มีใครจะมาเขียนอะไรพวกนี้ แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงที่เล่าให้ฟังคือว่า บุญที่เราเคยสร้างไว้เนืองๆตลอดบ่อยๆซ้ำๆซากๆอันนั้นคือบุญภายนอกเราทำเอาไว้เยอะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองท่านทั้งหลาย เอาเรี่ยวเอาแรงเราก็ได้หลวงพี่อยู่กับพระอาจารย์แดงหลวงปู่ก้านก็ไม่ได้ใช้เงินตลอดนะพี่ก็ไปถูกุฏิบ้างไปล้างห้องน้ำบ้างไปนวดหลวงปู่ก้านบ้างคอยเป็นหูเป็นตาคอยเป็นความจำให้ท่าน คอยดูแลคอยอุปถากเทน้ำปอกผลไม้ให้ท่าน คอยฟังเทศน์ฟังธรรมมันก็เป็นบุญนะท่านทั้งหลาย มันไม่จำเป็นต้องเอาเงินมาให้แต่กันนะบุญนี้นะ มันทำได้หลายๆอย่างนะ นี่แหละเวลาที่เราได้สั่งสมไว้อย่างนี้ท่านทั้งหลาย เวลาที่ถึงคราวจวนเจียนนะ หลวงพี่ได้ฟังมาหลายคนไม่ว่าจะเป็นร้านเอี่ยมโลหะไม่ว่าจะเป็นของคุณนูคุณแมวก็คล้ายๆกันนะหลายๆคนก็เป็นอย่างนั้น เวลาที่เราเขาเรียกว่านะ เวลาที่เราจะสิ้นบุญนะท่านทั้งหลาย สิ้นบุญสิ้นอายุอันนี้ก็คือเหมือนสิ้นบุญ เหมือนเวลาที่มันจะเกิดอุบัติเหตุที่เราต้อง รับกรรมที่เราเคยสร้างมา อันนั้นก็อย่างหนึ่งท่านทั้งหลายอันนี้ฟังไว้ให้ดีนะ รับกรรมที่เราเคยสร้างมาเหมือนเราสิ้นบุญท่านทั้งหลาย บุญตอนนั้นมันจะสิ้น กำลังมันอ่อนลง เจ้ากรรมนายเวรก็มาทวงเรา เหมือนเจ้าหนี้มาทวงเราตอนนั้นเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่เจ้าหนี้ทวงไม่ได้ตอนนั้นทีนี้บัตรคานต่อมาเราเป็นผู้อ่อนแอลงเจ้าหนี้ก็มาทวงฉันใด เวลาที่เราต้องรับผลกรรมท่านทั้งหลาย มันจะมองไม่เห็นท่านทั้งหลายเป็นหลายๆคนไม่ใช่เฉพาะ เราทั้งหลายที่เคยเป็น มันเป็นหลายๆคนนะมองไม่เห็น ผ้ามัวไปหมดเลย นี่พระพุทธเจ้าบอกว่ายะถาบุญยัคขโยโหติสัพพะเมตังวินัสสติ เมื่อใดบุญสิ้นเมื่อใดสิ้นบุญท่านทั้งหลายทุกสิ่งทุกอย่างย่อมพินาศไปนั่นแหละ แต่ว่ามีแต่ท่านทั้งหลาย บุญกุศลที่เราเคยมาสวดมนต์ไหว้พระมาอุปถากครูบาอาจารย์ ผู้ที่ทรงศีลาจารวัตร ทำบุญบุญอันนั้นแหละท่านทั้งหลายมันจะมาช่วยพยุงเอาไว้ แล้วก็ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพด้วย คืออะไรท่านทั้งหลายก็คงจะรู้อยู่ ที่เราใส่ไว้ตามมือตามแขนตามคอบ้างอันนั้นก็อย่างหนึ่งนะบุญที่เราทำมานั้นก็อย่างหนึ่ง มันก็มาช่วยท่านทั้งหลายนะเหมือนเราเก็บเงินไว้เยอะเวลาที่เราต้องการที่จะใช้ เราก็ได้ใช้เงินที่เราเก็บมา ทีละบาท2 บาททีละพันทีละหมื่น บุญที่เราสั่งสมไว้มากบ้างน้อยบ้างทำอยู่ประจำทำอยู่เป็นนิจ เหมือนที่ท่านบอกว่าอย่าดูหมิ่นว่าบาปกรรมมันมีน้อยมันต้อยๆตามติดประสิทธิ์ผลเหมือนตุ่มน้ำที่หงายไว้รับสายชนก็จะล้นด้วยอุทกที่ตกไป การก่ออิฐติดแน่นแผ่นละพังยังเป็นวังสูงเยี่ยมเทียมสิงขรทีระหยาดวารินเซาะดินดอนเป็นสาครใหญ่กว้างเวิ้งว้างพัน เวลาที่เราจวนเจียนมาบุญที่เราเคยสร้างเคยทำ ของที่เราเคยรักษามีพระพุทธคุณก็จะมาช่วยเราท่านทั้งหลาย เพราะว่าเรายังพอช่วยเหลือได้บ้างช่วยเหลือได้เพราะเรายังไม่สิ้นบุญ แบบสิ้นเนื้อประดาตัวนะ แค่ขาดไปไม่เท่าไหร่นะเขาก็ไม่ช่วยเราเขาเรียกว่าบุญช่วย มันยังไม่หมดบุญนะทั้งหลาย เห็นไหมว่าบุญนั้นสำคัญแท้ๆนะทั้งหลาย แล้วแต่บุญที่ว่าเนี่ยมันจะไม่ทำหลวงพี่ไปเยี่ยมคนป่วยหลายๆคนบางคนก็ไม่ได้สร้างบุญกุศลไว้ จะเอาผ้าไตรจีวรไปวางไว้ที่ตัวเอาไว้ที่แขนบ้างให้พระไปอนิจจาวรสร้างค่าลาให้บ้าง รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะเอาสังฆทานไปแตะบ้างขนาดนอนหลับก็ไปเอามือไปตีตา เพื่อเขาเรียกว่าเนี่ยไปเอามือไป เปิดตาออกให้เขาเห็นว่าพระมา ไม่ยินเสียงก็เปิดดังๆเห็นไหมทำสารพัดสารเพท่านทั้งหลาย ไปทำบุญบ่อยโคบ้างกระบือบ้างก็ไปเล่าให้แม่ฟังเล่าให้คนป่วยฟัง แล้วถามตัวเองว่าทำไมตอนนี้นะเรามีโอกาสแขนขาก็ยังดีหูตาก็ดีเดินได้ไปคล่องนะ เราก็ต้องทำนะณบัดนี้นะณบัดนาวนะตรงนี้ตอนนี้เวลานี้ไม่ใช่จะไปทำเวลาป่วยมันไม่ทันแล้ว ถ้าจะอาศัยแต่พระไม่ว่างทำไงพระบีซี่พระก็ไปไม่ได้นะ อาศัยครูบาอาจารย์ก็ไปไม่ได้ แต่สำคัญที่สุดเราต้องพึ่งตัวเอง เราต้องหมั่นทำไป ไม่ว่าจะเป็นบุญภายนอกที่หลวงพี่เล่าให้ฟัง บุญภายในคือว่าเราเป็นสามีภรรยากัน ถ้าเราไม่เคยให้อภัยเราก็ให้อภัยไม่เคยพูดไพเราะคะขาก็พูด คะขาไว้พ่อจ๋าแม่จ๋าก็พูดไปให้รู้สึกไพเราะสนอโสตเป็นบุญภายในที่อยู่ในครอบครัวของเรา การพูดจาก็ไพเราะ เขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็น ลม ดีเปรสชันสลาตันทอร์นาโดนะก็ไม่สู้ลมปากนะลมปากนี่ออกจากปากร้ายแรงกว่าลมที่กล่าวมาเมื่อกี้นะ มันทำให้คนโกรธโมโหอารมณ์ไม่ดีก็ได้นะ ชั้นบุญภายในก็สำคัญนะอยู่คุยกับลูกบ้างกับภรรยาบ้างอยู่ที่บ้านนึกถึงใจเราใจเขาถ้าเราทำที่บ้านให้น่าอยู่เหมือนวัดท่านทั้งหลายเราจะไม่อยากไปไหนนะเราจะรู้สึกมีความสุขนะเรารู้จักอ่อนกัน คนหนึ่งแข็งคนหนึ่งก็อ่อนคนหนึ่งพูดคนหนึ่งก็ฟังเราเป็นผู้ใหญ่ทุกคนเรารู้อยู่แล้วแต่ยังไม่ทำไม่เฉยท่านทั้งหลาย การที่เราทำเมื่อเราทำเราก็สังเกตผลที่ตามมา คนที่ได้อานิสงส์ก็คือเรานะ ไม่ใช่เราเป็นผู้เสียศักดิ์ศรีนะเป็นผู้รับเป็นเราเอง แล้วเราก็ไม่มีอะไรคาใจท่านทั้งหลายวันหนึ่งด่วนต้องด่วนบุญหมดก็ดี คนมันจะสิ้นใจหนึ่งเพราะบุญหมดบ้าง เพราะอายุมากบ้าง หรือว่าเพราะทั้งบุญก็หมดอายุก็มากก็ไปเหมือนกันนะ ถึงเวลานั้นเราทำไว้ดีนะเราเตรียมเงินไว้ดีจะซื้อบ้านเราก็ซื้อง่ายจะซื้อรถ เสียบรถไฟฟ้าก็ซื้อง่าย จะไปวัดถ้ำเป็ดก็ง่าย จะไปทำบุญที่ไหนก็ง่ายจะไปน่านเหมือนเฮียตือว่าก็จะไปง่ายเหมือนกันนะ หรือจะไปนครพนมก็ยังไปง่ายเพราะเราเตรียมตังเอาไว้ทรัพย์ภายนอกเอาไว้ ทรัพย์ภายในก็เหมือนกันเราเตรียมไว้ เต็มที่แล้วถึงเวลาจะไปเราก็ไม่กลัวนะ เขาไม่นิมนต์พระมาก็ไม่เดือดร้อนนะเขาไม่ให้พระไปอนิจจาวดันร่างข้าราให้ก็ไม่เป็นไรนะตายไปแล้วเขาไม่กุศลธรรมาอกุศลธรรมาก็ไม่เดือดร้อนนะเพราะเราทำไว้แล้ว ลูกจะนิมนต์ไม่นิมนต์มาก็เรื่องของลูกเขาจะไปเคาะกระโลงศพให้เราไหมก็เรื่องของเขานะเขาจะไปป้อนข้าวให้เราก็เรื่องของเขาอยู่นะไม่เกี่ยวกับเราแล้วเพราะเราทำไว้ดีท่านทั้งหลายเราไม่ห่วงหน้าไม่ห่วงหลัง เราก็อุ่นใจในใจเราเขาเรียกว่าใจเรามีที่พึ่งคือบุญนั่นเอง ฉะนั้นพระพุทธองค์ก็เลยตรัสว่าบุญญานิ ปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานิหนังบุญนี่แหละเป็นที่พึ่งของเราเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลายของมนุษย์ทั้งหลายทั้งโลกนี้และโลกหน้า เอาละทีนี้เราจะได้แผ่เมตตาพร้อมกันนะ